สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันอาทิตย์ที่ 13 สิงหาคมในช่วงเช้านะครับล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เล็งนักเตะ 2 คนตำแหน่งกลางรับนะครับก็คือโซฟิยาอัมราบัตจากฟิออเรนติน่าและก็อามาดูโอนาน่าจากเอเวอร์ตันนะครับโดยทั้งสองคนนี้นะครับแมนยูนั้นก็ให้โซฟิยาอัมราบัตนั้นเป็นเป้าหมายอันดับ1รองลงมาก็อามาดูโอนาน่าที่เป็นเป้าหมายอันดับ2นะครับโดยเขาให้เหตุผลว่าถ้าเกิดเซ็นสัญญากับโซฟิยาอัมราบัตไม่สำเร็จเนี่ยเขาก็จะให้ความสำคัญกับอามาดูโอนาน่าแทนอะไรประมาณนี้นะครับเรามาเริ่มข่าวของโซฟิยาอัมราบัตก่อนละกันนะครับก็คือตอนนี้นะครับทางแมนยูนั้นได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับโซฟิยาอัมราบัตกองกลางของฟิออเรนติน่าด้วยค่าตัว 40 ล้านยูโรหรือราวๆ 30 ล้านปอนด์บวกกับส่วนเสริมอีก 4 ล้านปอนด์นะครับและแมนยูนั้นได้บรรลุข้อตกลงค่าเหนื่อยกับโซฟิยาอัมราบัตอยู่ที่ 75,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์อีกด้วยและซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นก็สนใจที่จะเซ็นสัญญากับโซเฟียอัมราบัตเช่นกันแต่เขาก็ได้ปฏิเสธข้อเสนอจากลิเวอร์พูลในราคา 34 ล้านปอนด์เช่นกันนะครับเพื่อที่อยากจะย้ายมาที่ oldtrafford อยากร่วมงานกับ eriktenhak อีกครั้งเหมือนที่เขาอยู่สมัยอูเทคนั่นแหละครับและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีทีมบาเยิร์นมิวนิกที่สนใจนักเตะรายนี้เช่นกันแต่เชื่อว่านะครับนักเตะรายนี้สนใจที่จะย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกซะมากกว่านะเขาไม่สนใจที่จะย้ายไปบุนเดสลีกานะครับซึ่งอัมราบัตนะครับก็เป็นมิดฟิลด์สารพัดประโยชน์ที่สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับลักษณะเด่นของโซฟิยาอัมราบัตนะครับก็คือเกมรับนะครับที่เขาได้โชว์ศักยภาพหรือโชว์ผลงานแล้วในช่วงฟุตบอลโลกที่ผ่านมาและก็พาทีมชาติโมร็อกโกนั้นเข้าถึงรอบ 4 ทีมสุดท้ายนะครับและก็เป็นที่ทราบกันดีว่าการมาของโซฟิยาอัมราบัตนั้นจะช่วยยกระดับเกมรับในแดนกลางของแมนยูและก็ยังจะช่วยแบ่งเบาภาระของพี่ casemiro ได้อีกด้วยนะครับ ต่อมาที่ฝั่งขวากันบ้างนะครับที่ตอนนี้ทางสโมสรแมนยูก็กำลังพิจารณานะครับว่าอามาดูโอนาน่านั้นจะสามารถมาเป็นตัวสำรองของอัมราบัตได้หรือไม่ถ้าหากว่าแมนยูไม่สามารถเซ็นสัญญากับอัมราบัตได้เหมือนที่ผมพูดข้างต้นนั่นแหละครับก็คืออามาดูโอนาน่านะครับก็เป็นมิดฟิลด์อายุน้อยที่สร้างความประทับใจให้กับเอเวอร์ตันตั้งแต่ย้ายเข้าร่วมสโมสรในปี 2022 และโอนาน่าเนี่ยก็ยังเหลือสัญญากับเอเวอร์ตันถึง 4 ปีด้วยนะครับโอ้โหเหลือเยอะมากๆนะครับนั่นหมายความว่าถ้าแมนยูสนใจจะเซ็นสัญญากับโอนาน่าจริงๆเนี่ยแมนยูก็ต้องจ่ายเงินในราคาที่สูงมากๆเพื่อนะครับฉีกสัญญานั่นแหละครับซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการตัดสินใจว่าแมนยูจะเซ็นสัญญากับใครเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าแมนยูนั้นต้องการนักเตะประเภทใดนะครับก็คือถ้าแมนยูต้องการนักเตะที่เป็นมิดฟิลด์ดาวรุ่งนะครับโอนาน่าเนี่ยก็ตอบโจทย์แมนยูเลยแต่ถ้าแมนยูต้องการนักเตะที่มีประสบการณ์อัมราบัตนั้นก็จะตอบโจทย์มากกว่าอะไรประมาณนี้นะครับข่าวนี้นะครับก็รายงานจากฟุตบอลทรานเฟอร์แล้วก็เดอะเดลี่เมลนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ eriktenhak ที่ได้สั่งกับบอร์ดบริหารแมนยูว่าต้องหาคนมาทดแทนตำแหน่งของแฮร์รี่แม็กไกวร์ให้ได้นะครับและก็สั่งอย่างเข้มงวดเลยครับซึ่งตามรายงานของ The Atlantic นะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าโตดิโบนั้นกำลังได้รับการพิจารณาว่าเป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้โดยมีรายชื่ออันดับต้นๆที่เทนฮากนั้นต้องการรายงานยังระบุเสริมอีกว่าแมนยูนั้นได้ติดตามนักเตะรายนี้มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนอกจากนี้นะครับก็ยังมีผู้สื่อข่าวอย่างเบนจาคอบที่ได้ออกมาเปิดเผยกับกิมมี่สปอร์ตถึงความเป็นไปได้ที่แมนยูจะคว้านักเตะตำแหน่งนี้มาร่วมทัพนะครับโดยกล่าวว่าโตดิโบนั้นเป็นกองหลังอายุน้อยนะและก็คิดว่าทีมนี้น่าจะขายเขาออกจากทีมเพื่อทำกำไรหมุนเวียนในสโมสรแต่ค่าตัวของโตดิโบนั้นน่าจะสูงมากๆเลยแหละ ส่วนเบนจามินปาวานั้นแน่นอนอยู่แล้วว่าเขาต้องการย้ายออกจากเบเยิร์นมิวนิกเพื่อมองหาความท้าทายใหม่ๆในอาชีพการค้าแข่งของเขาและอาจจะทำให้บาเยิร์นนั้นไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากขายเขาออกจากทีมก่อนที่จะไม่ได้กำไรจากเขาเลยเพราะทางเบนจามินปาวาก็เหลือสัญญาแค่1ปีกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในตอนนี้แมนยูจำเป็นอย่างยิ่งในการหาผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กมาทดแทนแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับเพราะฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้มีการแข่งขันที่เยอะขึ้นเตะมากขึ้นเล่นถี่ขึ้นนะครับซึ่งนะครับถ้ามีผู้เล่นที่มากขึ้นเนี่ยก็จะสามารถเอามาทดแทนตำแหน่งกันและกันได้นะครับก็คือเอามาหมุนเปลี่ยนหมุนเวียน rotation กันนะครับเพื่อไม่ให้นักเตะนั้นเกิดอาการบาดเจ็บแล้วก็การเหนื่อยการล้านั่นแหละครับ ต่อมานะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่แมนยูก็ไม่ละสายตานะครับซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมระบุนะครับก็มีตัวเลือกกองกลางตัวรับที่แมนยูสนใจก็คือโซฟิยาอัมราบัตแล้วก็อามาดูโอนาน่าโดยตอนนี้แมนยูนั้นก็ยังให้ความสนใจกับตูรามนะครับแล้วก็มีรายงานจากเดลิเมลที่ได้ออกมาระบุว่าตูรามนั้นต้องการออกจากทีมนี้เพื่อหาความท้าทายใหม่ๆโดยมีสโมสรในพรีเมียร์ลีกนั้นให้ความสนใจอยู่2สโมสรก็คือสโมสรแมนยูและสโมสรลิเวอร์พูลนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะทางตูรามเองก็ได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับสโมสรลิเวอร์พูลไปแล้วแต่ในช่วงนั้นสโมสรลิเวอร์พูลนั้นวุ่นวายกับตลาดนักเตะขาออกเลยทำให้ดีลของตูรามนั้นเงียบไปเฉยๆแล้วครับและในปัจจุบันนี้นะครับแมนยูก็ได้ส่งแมวมองไปดูฟอร์มของโตดีโบรวมถึงการดูฟอร์มของตูรามอีกด้วยทำให้มีโอกาสเป็นไปได้ที่ตูรามนั้นอาจจะมีรายชื่อความต้องการของ eriktenhak ที่อยากจะได้มาร่วมทัพนะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นนะครับก็ยังได้ระบุเสริมว่าแมนยูไนเต็ดนั้นอาจจะยินดีจ่ายในราคา 30-35 ล้านปอนด์สำหรับตูรามก็ได้ซึ่งนี่ก็เป็นราคาที่ทีมนิดนั้นตั้งไว้คงต้องรอดูกันต่อไปว่าปีศาจแดงจะทาบทามอย่างเป็นทางการหรือไม่แต่ก็มีความเป็นไปได้อย่างมากที่ปีศาจแดงจะให้ความสนใจกับนักเตะรายนี้นะครับทุกคนคิดเห็นยังไงครับระหว่างตูรามอามาดูโอนาน่าและก็โซฟิยาอัมราบัตทั้ง3คนนี้แมนยูควรเลือกจะเซ็นสัญญากับใครกันบ้างนะครับสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับอดีตตำนานเบอร์ 7 ปีศาจแดงที่คว้าแชมป์แรกนะครับกับอัลนาเซอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็มีหลายคนนะครับนักเตะแมนยูหลายคนเนี่ยก็ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจผ่าน IG นะครับหรือ Instagram ที่เราเรียกนะครับโอ้โหสุดยอดมากคนนี้นะครับแต่ผมแอบเสียดายในใจนิดๆนะครับว่าโรนัลโดไม่น่าจบไม่สวยนะครับไม่น่าที่จะจบแบบนี้เลยกับแมนยูเพราะนะครับถ้าเกิดว่าจบสวยกว่านี้ผมคิดว่าภาพจำของคนหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะจำโรนัลโดไปตลอดกาลก็ได้นะครับอันนี้ผมเสียดายจริงๆไม่ใช่แค่โรนัลโดแค่คนเดียวนะที่ผมเสียดายผมยังเสียดายดาบิด DKR ด้วยนะครับที่ยังจบไม่สวยเท่าไหร่นะยังว่าละครับเทนฮากเขาก็ต้องการที่จะมาปรับเปลี่ยนสโมสรให้เป็นในรูปแบบที่เขาต้องการนะเขาก็ยังไม่อยากอยู่ใต้ร่มเงาของป๋าเฟอร์กี้เท่าไหร่ทุกคนเข้าใจใช่ไหมว่าเฮ้ยกูมาแทนเนี่ยเหมือนแฟนใหม่อะมาแทนแฟนเก่ามันต้องแฟนใหม่ต้องดีกว่าแฟนเก่าอะไรประมาณนี้นะมันก็ เฮ้ยผมเสียดายจริงๆอ่ะมันพูดไม่ได้เนาะอย่างไรก็ตามผมก็ติ่งพี่โดติ่ง DKR นะ <laughs> ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเบนจามินปาวาที่ตามรายงานของฟาบริซิโอโรมาโน่ได้ออกมาทวีตว่าแมนยูนั้นได้ติดต่อทาบทามกับบาเยิร์นมิวนิกในกรณีของการเซ็นสัญญากับเบนจามินปาวาแน่นอนว่าความตั้งใจของผู้เล่นนั้นชัดเจนว่าเขาต้องการออกจากสโมสรและก็ต้องการหาประสบการณ์ใหม่ๆในอาชีพการค้าแข่งของเขาทางด้านนักเตะเองก็ยังย้ำว่าเขาจะไม่ต่อสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกในปีหน้าอย่างแน่นอนซึ่งนี่ก็อาจจะทำให้บาเยิร์นนั้นไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมและนอกจากนี้นะครับทางเรอัลมาดริดนั้นไม่คาดว่าจะเดินหน้าเซ็นสัญญากับเบนจามินปาวาแต่ถ้ามิลิเตาได้รับอาการบาดเจ็บในเกมลีกนัดเปิดฤดูกาลอาจจะทำให้เรอัลมาดริดนั้นต้องเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กอีกคนก็ได้ซึ่งเบนจามินปาวาก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ทางเรอัลมาดริดนั้นได้มองไว้อยู่คงต้องรอดูกันต่อไปว่าแมนยูนั้นจะสามารถตกลงกับบาเยิร์นมิวนิกได้หรือไม่ในส่วนตัวผมคิดว่าแมนยูควรเซ็นสัญญากับเบนจามินปาวานะครับเพราะนะครับเบนจามินปาวาเนี่ยเขาเป็นเซนเตอร์แบ็กดีกรีแชมป์โลกนะครับก็คือสมัยนั้นเขาเล่นคู่กับวารานนะถ้าเกิดว่าเซ็นสัญญากับเบนจามินปาวาเนี่ยกองหลังแมนยูเนี่ยมันจะเป็นกองหลังระดับดีกรีแชมป์โลกไปเลยครับซึ่งตอนนี้ทุกคนก็น่าจะรู้ใช่ไหมว่า วารานเนี่ยก็เป็นกองหลังแชมป์โลก martinez เนี่ยก็เป็นกองหลังแชมป์โลกนะซึ่งทั้งสองคนนี้นะมันเหมือนยกระดับว่าเฮ้ยแมนยูอ่ะนักเตะแชมป์โลกนะเว้ยอะไรประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าฤดูกาลหน้าไม่ได้แชมป์มาเนี่ยโอ้ทุกคนขายหน้าเขานะ <laughs> อ้าวอย่างไรก็ตามนะครับผมเชื่อว่า ไม่ช้าก็เร็วนะครับแมนยูก็ต้องเซ็นสัญญากับผู้เล่นคนใดคนหนึ่งเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับเพราะตอนนี้ตลาดขาออกของแมนยูมันก็เยอะซะเหลือเกินเขากำลังที่จะเร่งขายนักเตะออกนะครับมันต้องมีนักเตะคนใดสักคนละเข้ามานะครับ ครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำพูดของเฟอร์กูสันที่พูดว่าถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ในวันที่เราแพ้คุณก็อย่ามาเชียร์เราในวันที่ชนะเลยนะครับดังนั้นผมอยากให้พวกเรานะครับเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ